มาเอาละ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส
อย่าให้รู้นะว่ามันเป็นใครเอาสไนมาส่องหัวเราอะ เอา ติดอะไรโอ้โถยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย อ๋อ ก็ว่าอยู่ใครเอาสไนมาส่องหัวเราก็หาอยู่ตั้งนาน มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่
แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
ใครก็ได้เอาออกไปจากตรงนี้ที <laughs> คือถ้าตายไวกว่านี้มันจะหา อันนี้มันตายช้า ตอนแรกมีแค่ตัวเดียวไปไปมามาผุดขึ้นมาอีก2ตัว <laughs> กิน Crab ผมว่าเราเข้าไปข้างในไม่ได้อย่างแน่นอนเผลอๆมันอาจจะไปเจอกันก่อนเราด้วย หน่อยแน่ มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่158เอาล่ะคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่า Pirate Crab ไม่ Kenpachi Crab ต่างหากล่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวก่อนนะคือ
นายเป็นใครอ่ะ ไอ้ซีด
ผมจำได้นะครับว่า เราสามารถหยิบขวดขึ้นมาดื่มนะครับแต่ว่าแหมน่าเสียดายมันไม่สามารถ เอาไปปาหัวตัวอื่นได้ <laughs> ซึ่งปูตัวนี้ผมก็เคยเล่นเมื่อสมัยเล่นเกมนี้แรกๆเลยนะครับคลิปแรกๆเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเล่นแค่แป๊บเดียวครึ่งคลิปนะครับ โอ้ไม่น่ารอด <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมอยากได้หมึกตัวนี้มากแต่ไม่รู้ว่าเราจะโดดถึงหรือเปล่า โอเค ผมว่าไม่น่าถึง แน่จริงก็เข้ามาโอ้มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วฉันจะฟันแกให้เป็นชิ้นๆให้เป็นชิ้นๆ <laughs> แล้ว มันกิ้งขึ้นไปสูงอ่ะคุณผู้ชมโธ่ ดูแล้วเริ่มต้นก็คงจะต้องมาจบกับพวกดาวทะเลปะการังพวกนี้กันก่อนนะครับโห เวลเยอะอยู่นะคุณผู้ชม เลเวล3อ่ะ นี่ โอเค ได้ XP เยอะมากคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแกก็ลงมา แล้วมันไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะ โอ้โหโอเค ข้างล่างมีคุณผู้ชมข้างล่างมี ไม่ <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง หนีก่อน โอ้โห คือ แหมเนียนเหลือเกิน <laughs> เจอขวด ขอขวดหน่อยละกัน รู้จักหรือเปล่าหมัดเมา ไม่ใช่นะอันนี้ดาบเมา
จงพุ่งสังหารชินโซ
โอ้โหโอ้โห my god โอ้ my goodness <laughs> คือ ไม่เห็นฉันหรอกแกไม่เห็นฉันหรอกไม่เห็นไม่ มา แน่จริงก็ตามมาตัวนี้ต้องล่อขึ้นไปบนหินนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่บนทรายเนี่ยมันจะติด ขยันติดโอ้แย่แล้ว ติด <laughs> ดีนะเรามีเทคนิคจ้วงแทงจ้วงถอยนี่แล้วบอกเลยว่าถอยอย่างไวเอาละเดี๋ยวเหมือนจะออกห่างเกินไปมาสิ แน่จริงก็เข้ามา เอาล่ะครับเดี๋ยว พี่คิดว่าพี่ไวเหรอแต่ผมไวกว่าเอาสิเลเวล2ตีเข้าทีละ 2.2 เจอดาบฟันวิญญาณของผมเข้าไปร้องเลยร้องเลย <laughs> ติดกับฉันแล้ว เอาสิเหมือนจะเลือด88นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ บอกเลย อยู่บนหินจ้วงแทงจ้วงถอยไม่จำเป็นนะบอกเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง หลงกลฉันเองแกเนี่ยแต่บอกเลย อะ โอเคแหมนึกว่าเนื้อหาย <laughs> เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ โอเคเหมือนจะคุ้มละ <laughs> เลเวล4ขอเลเวล4หน่อย สวยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมชักจะเริ่มโขดหิน ตรงนี้ขึ้นมาแล้วสิครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดู สงสัยจะหมด
โอ้โห แม่งบุกถึ
คุณผู้ชมครับ ถ้าผมแอบตี ถ้าผม แอบตีแล้วจ้วงถอยแอบตีแล้วจ้วงถอย <laughs> เหมือนได้นะเหมือนจะได้นะแต่อย่าหันมาสิ แน่จริงอย่าหันมาแน่จริงอย่าหันมาจ้วงถอย มันถึงเวลาชินจังกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม มานี่น้องหนู <laughs> ไม่โอ้โหแล้วมันวิ่งไววิ่งเร็วจ้วงแทงจ้วงแทงจ้วงแทงไม่ทันมันเลย <laughs> เกิน
A few moments later.
ไม่ฟาร์มผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้นะ <laughs> นี่ไงนี่ไงอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมคือเราสามารถดูดเข้ามาไม่สิ <laughs> มันสปอนยับยับเลย แล้ว ปั๊บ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  <laughs> ขึ้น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 โอเคโอเคได้ได้ ไม่ได้แดกฉันหรอก <laughs> เนียนเนียนนักใช่ไหมเนียนนักใช่ไหม <laughs> แล้วเหมือน จะยังฟันไม่ถึงซะด้วย จ้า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  เพื่อความชัวร์เผื่อยังมีเหลือ แล้วออกยังไงล่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคือ มันเพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้วคุณผู้ชม <laughs> แต่ขนาดตัวก็ damage ไปก่อนเลยไกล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 ก่อน ไม่ โอ้ยเอาอะไรเอากลับมาได้ <laughs> ไอเราก็ กับพวกเมื่อกี้นี้ผมให้เอาไว้ทีหลังเอาไว้ อะไรเนี่ยมาลงหลุมอะไรเนี่ย <laughs> เป็นลางรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลางแต่ผมคิดว่าสู้ได้สู้ได้หันไปดิหันไปดิ เป็นยังไง พี่ไหลเหรอไหลไฟฟ้า หมดตี้ <laughs> อุ๊ยตรงนั้นยังมีอยู่ แอบมาฟาร์มกับฉลามคีบดำเหรอแน่จริงลงมาแน่จริงลงมา ระหว่างรอ ขอฟาร์มก่อนนะเนาะ <laughs> เอาล่ะ มามันถึงเวลาที่เราจะต้องดึงผ้าปิดตาออกแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราคือ เคมโบนี่ <laughs> มันไม่น่าจะถอดผ้าปิดตาได้เนาะ หยุดแค่นี้ก่อนดีกว่า <laughs> กดเพลินไปหน่อยแหมเอาล่ะ มาเลย บอกเลยว่าฉับเดียว ยังเดินไม่ถึงด้วยซ้ำ <laughs> ข้างในมีอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยว เหมือนจะเป็นมังกร ขนาดมังกรก็ยังหนีเรา มาสิมังกรแดงเหรอ มังกรลาวาสินะอยู่แถวนี้ ไม่ต้องเข้าไปถึงหรอกไม่ต้องเข้าไปถึง <laughs> เป็นยังไง ถึงจะเป็นบอสตัวนี้ก็ไม่ขนามือผมหรอกโอ้โถกันนึกว่าจะฟันจากข้างบนได้ เอาได้อยู่เอาได้อยู่ <laughs> เลเวล74คุณผู้ชม มันก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน มาสิ แน่จริง แน่จริงมาแน่จริงมา <laughs> แน่จริงมาเอาไปอีกตัว เดี๋ยวทำไม ฟันไม่โดนเดี๋ยวก่อน ต้องโดนสิครับคุณผู้ชมต้องโดนสิ ฉันก็หาแกอยู่ตั้งนานพกนาโทดอน <laughs> มันมาหลบอยู่ในถ้ำนี่เอง คือโอ้โหผ่านบ่อยมากแต่ไม่เจอมันเลยก็ว่าอยู่
Later.
คิงอย่างนั้นเหรอ ลองเจอนี่ไปหน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
หายเกลี้ยงไปสิ <laughs> Evil King Crab ไม่เหลือแต่ ยังเหลืออยู่นะครับ เขียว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 อยู่ไหน ฉันเจอแล้ว <laughs> คารัง บอกเลยโธ่หายหมดเจอเวล85เข้าไปโธ่ ใครจะหยุดเราได้ เจอแล้วครับเจอบอสของแมปนี่แล้ว โอหังแน่จริงก็เข้ามา <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดเมกาโลดอนกันหน่อยดีกว่าโอ้โหมาสิแน่จริงก็มา ถึงกับทิ้งเนื้อแล้วหันมาหาเราเลย หมารออยู่ยังไงมันก็ต้องเข้ามาหาเรานะครับเมกาโลดอนมันโลภอยู่แล้วนี่ไงขนาดมีเนื้ออยู่ต่อหน้า
3,000 years later.
เอาล่ะครับคุณผู้ชมในที่สุดผมก็สามารถดูดเมกาโลดอนเข้ามาได้สักทีเดี๋ยวอยู่ไหน สปอนมาสิ <laughs> <laughs> โอ้โห ภาพนี้ไม่ได้เห็นนานนะครับการฟาร์มแบบนี้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า